ขอแนะนำตัวเองนะคะ อาจารย์ใหม่นิรมนนะคะเอ่อจะเรียกพี่ใหม่น้องใหม่ป้าใหม่ก็ได้จะอย่าถึงยายใหม่ละกันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะ ที่เราจะนำเสนอเรื่องของความรู้สาระประโยชน์ที่ปกติสอนหนังสืออยู่แล้ว แล้วเอามาแชร์กันมาบอกกันดีกว่าเนาะว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่เราอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างนะคะสำหรับนักศึกษานิเทศศาสตร์นะคะ คลิปแรกเอาสั้นๆแค่ สาม นาทีละกันนะคะ จะมาแนะนำให้รู้จักกับการทำ vlog หรือ vlog นั่นเองนะคะ vlog หรือ vlog นะคะ มาจากคำว่าวิดีโอบวก log log หรือวิดีโอบวก blog blog นั่นเองนะคะ พูดง่ายๆคือการแปรรูปค่ะไดอารี่ที่เราเคยเขียนนะคะในกระดาษเขียนใน Facebook นะคะ ให้มันกลายออกมาเป็นคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้เป็นการแปรรูปสื่อแล้วนะ เพราะว่าในสมัยนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะคะสำหรับการทำสื่อสมัยใหม่ภาพและเสียงเป็นที่ชวนตาชวนใจแล้วก็สร้างความจดจำได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาทำ vlog กันดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มที่อันแรกเลย สิ่งแรกที่เราต้องรู้นะคะว่าเราจะทำเราเป็นใครนะคะเอ่ออาจจะเป็นตัวเราเองที่อยากทำเอง หรืออาจจะเป็นหน่วยงานหรือองค์กรเป็นผู้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปต้องไปดูที่เรื่องของวัตถุประสงค์ที่เราจะทำทำเพื่ออะไรทำเพื่อความบันเทิงทำเพื่อแบบอยากให้เขารู้นะ หรือว่าเพื่อบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ก็ได้ค่ะ วัตถุประสงค์ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่เรานำเสนอและสิ่งที่เราต้องการจะทำนะคะ รวมไปถึงกลุ่มเป้าหมายด้วยว่าเป็นใครในการรับสารเหล่านั้นนะคะ ถ้าเป็นหน่วยงานองค์กรเขาก็จะมีว่าเขาต้องการทำคลิปไปส่งให้กลุ่มเป้าหมายใดอย่างชัดเจน อย่างของอาจารย์นะคะทำในเรื่องของอาหารก็อาจจะเป็นคนชอบรับประทานอาหารใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเรารู้แล้วว่าอ่ะโอเค ใครเป็นคนทำเนาะเราหรือว่าหน่วยงานองค์กรนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องอะไรที่เราจะนำเสนอบ้าง อันแรกคือใครทำอันที่สองเรื่องอะไรที่เราจะทำนะคะ เราก็ต้องดูว่า เอ้ย เราสนใจอันไหนหรือว่าเราถนัดอันไหนนะคะ สิ่งที่สามเมื่อไหร่ที่เราจะทำนะคะ เอ่อ เราจะถ่ายทำเมื่อไหร่ เราต้องพร้อมกับตัวเราเองนะ เช่นวันนั้นเราพร้อมเราว่างหรือว่า เอ่อ วันที่เราจะไปถ่ายเนี่ยมันเป็นเทศกาล มันเป็นช่วงเวลานั้นพอดีนะคะ แต่บางอย่างต้องดูด้วยเนาะว่าสามารถทำได้หรือไม่ได้นะคะ เช่นบางที่เขาอาจจะมีกำหนดการเปิดปิด นะ เช่นไปเกาะเนี่ยไปถ่ายที่เกาะเขาก็จะมีฤดูปิดของเขาปิดเกาะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ่ายทั้งปีไม่ได้นะคะ ตัวต่อมาคือ where คือที่ไหนมันจะสืบเนื่องกับ when แล้วล่ะ when คือเมื่อไหร่แล้วก็ where มันจะเชื่อมโยงกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ how อย่างไรที่เราจะได้มาในการสร้าง vlog นั่นเองนะคะ ก็จะมีกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอุปกรณ์ การเตรียมเนื้อหา การเตรียมสถานที่ต่างๆนะคะ ในคลิปต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนต่อไปของ อี พี ที่สอง เรื่อง vlog จะเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ